พี่จิรศักดิ์ซุปเปอร์ตัวดำอดีตดีเจประจำห้องคาราโอเกะเมื่อหลายปีก่อน บัดนี้ได้ถูกปลดประจำการไปแล้ว ก็เลยต้องมาอยู่ที่คอฟฟี่ช็อป ส่วนหน้าที่ดีเจและอีกจิปาถะหน้าที่กลับกลายมาเป็นภาระของผมแทน จนผมนี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นผู้จัดการทั่วไปไปแล้วล่ะ เพราะว่าไปซะทั่วโรงแรมเลย อะไรๆก็ใช้แต่หมง ไม่มีใครเคยรู้ ไม่เคยถามความรู้สึกของผมเลยสักคน ว่าผมอยากจะทำโน่นทำนี่ ตามที่เขาสั่งหรือไม่ แต่ก็นั่นแหละนะ ผมก็ทำได้แต่คิด เพราะในเมื่อไม่มีใครตั้งคำถาม ผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันให้เป็นประโยคบอกเล่าได้ และก็ไม่สามารถละไว้ในฐานที่เข้าใจได้ด้วย เพราะมันถูกละไว้ในฐานที่จำใจไปเสียแล้ว หมง เดี๋ยวนี้แกยังเขียนเรื่องผีส่งสำนักพิมพ์อยู่หรือเปล่า เสียงของพี่จิรศักดิ์ถามอ้อแอ้ในลำคอ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ผมนั้นกระเด็นหวือออกจากห่วงคิดได้ในทันที ก็กำลังร่างต้นฉบับอยู่นี่ไงพี่ ผมตอบพร้อมกับหวนกลับเข้าไปอยู่ในความคิดของตัวเองอีกครั้ง ช่วงนี้ต้องเร่งหาเงิน เพราะต้องส่งแฟนเรียนปอโท เพิ่งไปเรียนได้แค่สองวันเอง หมดไปละหมื่นกว่าบาท โอ้ นี่มันบ้าบออะไรกันชีวิตนี้ มันเกิดมาเป็นข้าทาสรับใช้คนรอบข้างหรือไงก็ไม่รู้ รับใช้เจ้านาย รับใช้เพื่อนร่วมงาน แถมยังต้องมารับใช้คุณแฟนอีก นี่ฉันมีการบ้านนะ แกช่วยเขียนบทความให้สักเรื่องสิ เรื่องอะไรก็ได้เร็วๆนะ อาทิตย์หน้า ฉันจะส่งอาจารย์ละ เฮ้อ มันก็เข้าอีรอบเดิมสมัยที่เรียนปอตรีนั่นแหละวะ ต้องอ่านหนังสือของมันทุกเล่ม แถมต้องทำการบ้านให้อีก แต่คราวนี้หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ภายในสองปีข้างหน้านี้คงไม่ต้องถึงขั้นเขียนวิทยานิพนธ์ให้หรอกนะ ขอร้องละคุณแฟนเอ้ย พอตรูเนี่ยจบแค่มัธยมโว้ย บางทีก็ออกจะเป็นงงว่าสรุปแล้วใครมันเป็นคนเรียนกันแน่วะ แต่ก็เหมือนกับน้ำท่วมปากพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวโดนมันทิ้งเอา และก็คงไม่มีปัญญาไปหาใหม่ได้อีกแล้วล่ะ ก็แก่สักขนาดนี้ใครเขาจะไปเอาล่ะ มันก็คงคล้ายๆกับเนื้อเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งผมชื่นชอบเอามากๆ ซึ่งเนื้อร้องมันก็มีอยู่ว่า บาปกรรมเราทำไว้ชาติปางใด ใช้หนี้ใจให้หมด หมดแล้วพออย่ารั้งรอ ก็ขอชีวิตกูคืน <laughs> สำหรับไอ้ท่อนหลังนี่ผมแต่งเองนะครับ <laughs> โอ้ยออกทะเลไปสุดโต่งเลยกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจะโดนหมั่นไส้เอา ตัดมาที่ซีนที่พี่จิรศักดิ์พูดเลยก็กันนะ คือพี่มีเรื่องจะให้หมงเขียนอยู่เรื่องหนึ่งน่ะสนใจหรือเปล่าล่ะ พี่จิรศักดิ์ว่า เรื่องอะไรล่ะพี่ ก็มันเป็นเรื่องของพ่อพี่เองแหละ มันเกิดขึ้นตอนที่พี่เพิ่งจะเก้าขวบสิบขวบได้มั้ง และมันก็เป็นเรื่องที่พี่เองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันจะเป็นจริงถ้าในวันนั้นพี่ไม่ได้เห็นกับตาตัวเองนะ ไหนลองเล่ามาสิพี่เอาแบบย่อๆนะตอนนี้สมองผมมันเออเออยังไงก็ไม่รู้ล่ะรับข้อมูลเยอะๆไม่ค่อยจะได้นะ และแล้วพี่จิรศักดิ์ก็เริ่มเกริ่นนำแบบเนิบๆตามสไตล์ของแกนั่นแหละ แต่อย่าให้เล่าเลยว่าเป็นแบบไหนประเดี๋ยวจะไปยาวกูไม่กลับอีก คือพ่อพี่นะแกมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ถ้ามีงานที่ไหนก็ไปที่นั่นบางทีก็ออกไปต่างจังหวัดบ้างไปที่หนึ่งก็นานเป็นเดือนกว่าจะกลับบ้าน พอเสร็จงานก็กลับมาอยู่บ้านแม่ก็มักจะง้องแงงเพราะคิดว่าระหว่างที่พ่อไปทำงานนั้นน่ะอาจจะแอบซุกกิ๊กไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งจึงเป็นเหตุให้มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆอยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่พ่อกลับมาจากต่างจังหวัดทั้งแม่และพี่ก็รู้สึกว่าพ่อมีอาการแปลกๆไป แลดูว่าแกลอยๆยังไงพี่คนพูดจากันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แม่บอกว่าพ่อมีอาการเหมือนคนโดนของหรือไม่ก็จะถูกผีเข้าอะไรทำนองนี้แหละ แม่เห็นท่าไม่ค่อยดีก็เลยไปนิมนต์พระที่วัดมาดูอาการพ่อ เล่าลือกันว่าพระรูปนี้ท่านเก่งในด้านขับไล่ภูตผีปีศาจและแก้คุณไสยมนต์ดำต่างๆได้ผลชะงัดนัก พอพระท่านมาถึงที่บ้านท่านก็บอกว่ามีดวงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่งได้ติดตามพ่อมาโดยนั่งมาบนไหล่ของพ่อนั่นเอง หลังจากนั้นพระก็เริ่มทำพิธีขับไล่ผีตามวิธีการของท่านท่ามกลางสายตาของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านหลายคนที่มากันเต็มบ้านไปหมด พระท่านทำพิธีอยู่พักใหญ่ผีตนนั้นก็ยังไม่ยอมออกจากร่างของพ่อเสียที นี่เจ้าต้องการอะไร ทำไมจึงมาสิงร่างนี้ เสียงพระท่านถามขึ้นในตอนหนึ่งและพ่อก็ตอบกลับมาทันควันว่า
ข้า ตามไอ้ผู้ชายคนนี้มาเพราะข้าหิว
ในตอนนี้เองที่ทำให้พี่แปลกใจเอามากเลยละเพราะเสียงที่ได้ยินนั้นมันไม่ใช่เสียงของพ่อพี่เลยแต่กลับเป็นเสียงแหบๆแห้งๆของใครก็ไม่รู้เข้ามาแทนที่
แล้วมาจากไหนล่ะ
พระท่านถามขึ้นอีกแต่พ่อก็เงียบไป
ต้องการอะไร กินข้าว
เสียงแหบพร่านั้นตอบมา
อยากจะกินอะไรล่ะ
แล้วไอ้เจ้าวิญญาณสัมภเวสีตนนั้นก็บอกความประสงค์ของมัน แม่ของพี่ก็เลยจัดแจงทำกับข้าวเหล่านั้นมาให้จนครบทุกอย่าง และท่ามกลางสายตาของผู้คนนับสิบนั้น พ่อของพี่ก็ได้ทำในสิ่งที่คนธรรมดาไม่น่าจะทำได้ นั่นก็คือกินทุกอย่างจนเกลี้ยง ข้าวเป็นหม้อๆก็กินจนหมดไม่เหลือหรอ ถ้าโดยปกติแล้วคงต้องอ้วกแตกไปแน่ๆ พอกินข้าวเสร็จผีตนนั้นก็อยากสูบบุหรี่อีก แม่ก็ให้คนไปซื้อมาให้ เชื่อไหมว่าพ่อพี่น่ะสูบบุหรี่รวดเดียวหมดซองเลย ทั้งๆที่จริงแล้วพ่อเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ เมื่อวิญญาณหิวโซดูดบุหรี่จนอิ่มหนำดีแล้ว พระท่านก็ถามขึ้นอีกว่า
ทีนี้จะออกไปได้หรือยัง
และคำตอบที่ได้รับนั่นก็คือ
ไม่ ทำไม กูชอบฝีมือทำกับข้าวของเมียมัน มันทำอร่อยทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นกูจะไม่ไปไหน
ได้ยินดังนั้นพระท่านก็เลยหมดความอดทนกับผีตนนั้นอีกต่อไป เมื่อใช้ไม้นวมไม่ได้ผล ท่านก็เลยหันมาใช้ไม้แข็งแทน แต่พี่ก็ไม่รู้นะว่าท่านทำอย่างไร เห็นแต่ท่านนั่งหลับตาอยู่เฉยๆ แต่ถ้าว่าฝ่ายพ่อของพี่นะสิ กลับล้มลงไปนอนกลิ้งไปกลิ้งมาปากก็ร้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสักพักแกก็ลุกขึ้น วิ่งเตลิดเปิดเปิงออกจากบ้านไป พวกญาติๆก็พากันวิ่งไล่ตามกันไปเป็นพรวน พวกนั้นหายไปประมาณ ยี่สิบ นาที พี่ก็เห็นพวกเขาช่วยกันหามร่างของพ่อกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นพ่อได้หมดสติไปแล้ว และพี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พ่อวิ่งออกจากบ้านไปแล้วนั้น เมื่อพ่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แกก็จำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย นี่แหละประสบการณ์การเห็นผีของพี่ละ จบ พี่จิรศักดิ์สรุปจบเอาดื้อๆแบบว่าหน้าด้านๆกันเลยทีเดียว <sighs> ขอบคุณครับที่กรุณาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวออกเวรแล้วขออัญเชิญคุณพี่ไปเลี้ยงเบียร์ผมสักขวดสองขวดนะครับ ผมแกล้งแย่เล่น อ้าว ไอ้เวรตะไลนี่ แทนที่จะเลี้ยงพี่เป็นการตอบแทน จะเลี้ยงทำแป๊ะอะไรล่ะ ถูกหวยตั้งแสนกว่า ใครมันจะกล้าบังอาจไปเลี้ยงพี่ครับ <laughs> โธ่ ไอ้เฒ่านรกเอ้ย พี่จิรศักดิ์ตอบกลับมาพร้อมกับแยกเขี้ยวเข้าใส่ผม เป็นการส่งท้าย บทประพันธ์โดย หมง ฮองเลซุง ขอบคุณครับ